เป็นไงบ้างครับบ้างวันนี้เปิดบ้านเสมอ
ก็ยอมรับว่าเสียดายครับ คือทีแรกเราคิดว่าเราเราเจอศัตรูเนี่ยเราเราคงจะเป็นรอง แต่ทีนี้พอเล่นจริงๆแล้วทีมเราสู้สู้ได้ แล้วก็ ทำประตูได้ก่อนด้วย ก็คิดว่า วันนี้คงจะได้สามแต้ม แต่ทีนี้มันก็ไม่คาดคิดว่าศัตรูจะตีเสมอได้ แล้วก็ พอในครึ่งหลังศัตรูเหลือสิบคนเนี่ยก็คิดว่ายังไงก็ต้องก็ต้องเอาชนะให้ได้วันนี้ แต่ทีนี้เนื่องจากว่าตัวผู้เล่นเราเนี่ย ต้องต้องเปลี่ยนออกสองคนเนื่องจากว่าบาดเจ็บทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะเปลี่ยนตัวตามเทคนิคที่เราที่เราเผื่อไว้ในครึ่งหลัง ก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะ
ครับเมื่อสักครู่นะครับท่าน
เอาชนะแล้วเก็บสามแต้มได้วันนี้ครับ
สี่นัด สิบแต้ม
วุฒิสภา
มองยังไงครับผม
ดูท่านมีสานนท์นะเดี๋ยวเที่ยวหน้าท่านจะได้เป็นอีกนะฮะ
ก็ ก็คงจะพอใจครับเพราะว่าเราณตอนนี้เราแค่เสมอเอง เรายังไม่แพ้ใคร
รองนายก
ก็ ก็ดีใจกับกับผลงานที่ที่ได้ทุกคนได้ได้สร้างมาก็
อบจยะลาท่านชื่อ
ขอบคุณมากครับ
ระเด่น ครับขอบคุณท่านระเด่นครับ
แล้ววันนี้แฟนบอลถือว่าเข้ามาชมในแบบว่าเป็นประวัติศาสตร์ของจังหวัดยะลาไม่ทราบว่าโค้ชมี
สจ มัดดารีห้าพันบาทครับปรบมือให้สจ
ความคิดเห็นยังไงครับผม
ก็
มัดดารีหน่อย
คือวันนี้เราเราเตรียมใจแล้วว่าวันนี้มันจะเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของ
รอง รองประธานสภาท่าน
ชาวยะลา เพราะว่า
โอเค
หลังจากที่เราเนี่ยชนะร้อยเปอร์เซ็นต์สามแมตช์ที่ผ่านมาเนี่ย
ท่านสจวามัดวามุสานะครับแล้วก็อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา
ก็คิดว่าวันนี้ยังไงก็ต้องคนดูก็ต้องแห่กันมา ก็ ก็ที่เราคิดว่าก็วันนี้ก็
ท่านดรสุริเดชครับ
ทุกคนก็ได้ทำให้เห็นแล้วครับ
เลขาอามีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ให้ไปห้าพัน